สวัสดีค่ะเด็กๆ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ทุกคนนะคะ วันนี้นะคะมาพบกับคุณครูกิตติกาอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาพบกันในรายวิชาศิลปะนะคะ วันนี้คุณครูมีกิจกรรมง่ายๆนะคะ เป็นกิจกรรมสนุกๆให้เด็กๆทำนะคะ แต่ก่อนที่เด็กๆจะไปทำกิจกรรมนั้นนะคะ เด็กๆจะต้องเตรียมนะคะ สมุดวาดภาพนะคะ คุณครูฝากผู้ปกครองด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ จัดหาสมุดวาดภาพให้กับเด็กๆในการทำกิจกรรมนี้ด้วยนะคะ กิจกรรมนี้ก็คือคุณครูจะให้เด็กๆนะคะ วาดรูปนะคะ วาดรูปอะไรเอ่ย ก็วาดรูปนะคะ สัตว์เลี้ยงในจินตนาการของเด็กๆนะคะคำว่าสัตว์เลี้ยงในจินตนาการจำเป็นจะต้องมีอยู่จริงไหมคะ ไม่จำเป็นนะคะ เพราะคำว่าจินตนาการ จะเป็นยังไงก็ได้นะคะ ไม่จำเป็นต้องมีอยู่จริงนะคะ คุณครูยกตัวอย่างเช่น สัตว์เลี้ยงในจินตนาการที่คุณครูเลือกมานะคะ คุณครูก็อาจจะวาดเป็นสุนัขนะคะ แต่สุนัขของคุณครูนั้นมีความพิเศษนะคะ ก็คือมีปีกนะคะ สุนัขคุณครูมีปีกสามารถบินได้นะคะ นั่นคือสัตว์เลี้ยงในจินตนาการของคุณครูนะคะ เมื่อนักเรียนวาดภาพสัตว์เลี้ยงเสร็จแล้วนะคะ ให้นักเรียนตกแต่งระบายสีให้สวยงามนะคะ หลังจากระบายสีแล้วตกแต่งเรียบร้อยแล้ว ก็ให้ผู้ปกครองนะคะ ถ่ายรูปสัตว์เลี้ยงที่นักเรียนวาดนะคะ ส่งลงที่ไลน์กลุ่มของพวกเรานะคะ ส่งทำไมเอ่ย ก็เพื่อที่เพื่อนๆจะได้ชมผลงานของนักเรียน และคุณครูก็จะได้ชมผลงานของนักเรียนพร้อมกับให้คะแนนนักเรียนด้วยนะคะ ค่ะสำหรับกิจกรรมนี้คุณครูก็ฝากไว้เท่านี้นะคะ เราจะเจอกันในกิจกรรมหน้านะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ